สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองปลาไหล รองท่านผู้อำนวยการ เพื่อนครูและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนาย Naratip Prinyajarn ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ
ดิฉันนางสาวธราพรศรีบุญญารักษ์ค่ะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษค่ะ
เราทั้งสองคนได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการธวัชชัยหัดชู ให้เป็นพิธีกร ในงานเกษียณอายุราชการของท่านอาจารย์เกริกคิดกล้า ท่านอาจารย์เกริกคิดกล้าบรรจุราชการที่โรงเรียนหนองปลาไหลแห่งนี้ในปีพศสองห้าศูนย์สี่ รวมอายุราชการแล้ว สามสิบสาม ปี ตลอดเวลาที่ได้อยู่ในโรงเรียนหนองปลาไหลแห่งนี้ ท่านอาจารย์เกริกคิดกล้าได้เป็นที่รักของเพื่อนครูอาจารย์ เป็นที่เคารพของลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ทางโรงเรียนจึงได้จัดงานเกษียณอายุราชการให้กับท่านอาจารย์เกริกคิดกล้าในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านผอธวัชชัยหัตถชูนะคะผอโรงเรียนหนองปลาไหลนะคะ ขึ้นกล่าวแสดงความรู้สึกค่ะ เรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ครับก็ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ ผมนายธวัชชัยหัสชูนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองปลาไหลนะครับ วันนี้ก็มีความปลื้มปิติยินดีมากนะครับ ที่เป็นประธานในงานเกษียณอายุราชการของอาจารย์เกิกคิดกล้านะครับ ก็สำหรับท่านอาจารย์เกิกนั้นครับ ก็ทำงานกับผมมานานนะครับ เป็นที่รักยิ่งของคณาจารย์ภายในโรงเรียนทุกท่านนะครับ แล้วเป็นที่รักของนักเรียนทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่อาจารย์เกิกจะได้ทำงานร่วมงานกับพวกเรานะครับ ก็ใจหายเหมือนกัน ก็ให้อยากให้คณาจารย์ทุกท่านนะครับ ได้ดูอาจารย์เกิกเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติหน้าที่การทำงานนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดจงดลบันดาลให้ท่านอากาท่านอาจารย์เกิกนะครับ จงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีอายุที่ยืนยาวนะครับ บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานเกษียณอายุราชการของอาจารย์เกิกคิดกล้าณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็ขอเชิญท่านอาจารย์เกิดคิดกล้าค่ะ ขึ้นกล่าวแสดงความรู้สึกค่ะ เชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ <coughs> วันนี้ก็ขอบคุณท่านผอโรงเรียนหนองปลาไหลนะครับ ท่านอาจารย์ ธวัชชัยหัสหัสชูนะครับ ที่เป็นประธานในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาในงานวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ <coughs> ทุกท่านที่มาในงาน วันนี้ก็เป็นวัน คล้ายๆวันสุดท้ายแล้วที่ผมจะได้ทำงาน ที่จะได้เป็นแบบอย่างให้ทุกคน นะครับ ก็สิ่งที่ดีก็นำไปเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็เก็บไว้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากมากนะครับ ขอให้ทุกคน ทำดีใน วิชาชีพครูไว้นะครับ วิชาชีพนี้เป็นวิชาที่ อ่านะครับดี <laughs> นะครับขอบคุณมากครับ วันนี้ปลื้มปิติมากจริงๆขอขอขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะขอเชิญตัวแทนคณะครูอาจารย์นะคะ ขึ้นมอบของที่ระลึกให้แก่ท่านอาจารย์เกริกฤทธิ์กล้าค่ะ
ครับผมสำหรับช่วงพิธีการก็จบลงแล้วนะครับ ต่อไปท่านอาจารย์เกิดคิดกล้านะครับจะลงไปร่วมสนุก ร่วมฉลองกันเป็นครั้งสุดท้ายกับเพื่อนอาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอให้สนุกกับงานในครั้งนี้ฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ